มาลุ้นกันครับเช้านี้ จะได้ตัวหรือเปล่าครับ ครูทีปมาปักหมายนาล้างเหมือนเดิมนะครับ คันนี้ ไม่ติดครับ โอ้โหติดอันนี้ติดตายเลย โอ้โห ตัวสวยด้วย สงสัยติดอยู่นานนะครับ เดี๋ยวปลดก่อนนะครับ มาดู ในนี้ กิน โอ้โห กินนะครับแต่ไม่ติด มาดูสองคันตรงนี้ คันนี้ ดึง ไม่แน่ใจติดหรือเปล่านะ แต่คันนี้ ไม่ติด เดี๋ยวดูมาลุ้นคันนี้กันครับ ติดหรือเปล่า ติดไหม โอ้ติดนะครับตายเลย นะฮะ ขาวๆนี่ครับ พันกอหญ้านะ เดี๋ยวที่ปลดก่อนนะครับ มาลุ้นแถบนี้กันนะครับ ได้ตัวหรือเปล่าเมื่อกี้ได้สองตัวตายหมดเลย อันนี้ ไม่กิน ลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อ คันนี้ก็ไม่ติด ลุ้น ลุ้นลุ้นคันนี้ เมื่อคืนได้ตัวใหญ่นะครับ แต่รอบนี้ ไม่ติดนะ ลุ้นกันต่อครับ คันนี้ติดนะครับ แขวนต้องแต่งต้องแต่ง เดี๋ยวปลดก่อนนะครับ ลุ้นลุ้นลุ้นกันต่อไป ตอนนี้ได้มา3ตัวนะครับเป็น1ตาย2 อ๋อ อันนี้ติดนะครับเนี่ย ตายอีกแล้ว ของฟากนี้ไม่กินนะครับ เดี๋ยวปลดก่อนนะครับ ไปกันต่อครับ ก็น่าจะเหลือไม่เกิน 4-5 หลังนะครับ หมดแล้ว รอบเช้านี่กินนะครับ แต่มันไม่ค่อยติด ติดก็ตายหมด คันนี้ไม่ติดนะ ไปกันต่อครับ เหลืออีกประมาณสามหลังนะครับ มาลุ้นกันจะได้ตัวหรือเปล่า พลาดไปแล้วครับหนึ่ง อันนี้ ลุ้น เหลืออีกสองหลังครับ จะได้ตัวไหม ลุ้น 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 เอ๊ะ เป็นเพราะเหยื่อตัวใหญ่ไปหรือเปล่า กินไม่ติดนะครับ มาลุ้นหลังสุดท้ายกันครับ ได้ตัวไหม กินนะครับ หลุดนะครับเนี่ย ไม่ติดอีกแล้วครับ เอ๊ะ สงสัยเหยื่อจะตัวใหญ่เกินไปนะฮะ สรุปผลงานเช้านี้นะครับ สี่ตัวนะครับ เป็นหนึ่งตายสามนะครับ ครูทีปจะถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับ ยามเช้านะครับ ทุ่งนาร้างนะครับ คลิปนี้ครูทีปขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อ๋อ หลังจากกลับมาจากสรรพยานะครับ พรุ่งนี้ครูทีปต้องไปอยู่สรรพยานะครับ ประมาณ 3-4 วันนะครับ น่าจะกลับมา 27 กับ 28 นะครับ เราพบกันใหม่นะครับ